เอามาใกล้ๆเจ้าของ นั่นล่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต มะตะกะภัตตานิ บังสกุระจีวรานิ สะปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะภัตตานิ บังสกุระจีวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มะ อาทินันจา ยาตกานัง การกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมัตตกะภัตตาหาร บังสกุระ จีวรานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ มัตตกะภัตตาหาร บังสกุระจีวรานี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันมีพ่อสุดใจแพรบัวเป็นต้น ถ้าดวงวิญญาณของท่าน ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ขอดวงวิญญาณของท่าน จงมารับเอากุศลผลบุญ ที่พวกข้าพเจ้า ทำมาณเวลาวันนี้ ถ้าท่านรับแล้ว ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกเมื่อเทอญ
สาธุ
สาธุ
แม่ใหญ่หวนเอ้ยมาใส่บาตรเลยเด้อมาใส่เลย พอดีเนาะมามามา มาซ่าเราอยู่บ้านไก่มามามาใส่ นั่นละใส่เลย
มาเลยมาเลยแม่มาเลย มาเลย แม่หวนมาพี่ วางลง